สวัสดีค่ะ คลิปนี้ nana จะมาพาทุกคนลดพุงด้านล่างกันค่ะ ไอ้พุงหมาน้อยย้วยๆของเราเนี่ยนะคะ ด้วยท่าง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้เหมือนเดิมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
คลิปนี้นะคะเราจะทำกันทั้งหมด หก ท่าค่ะ nana จะนับซ้ายขวาตรงกลางนับเป็น หนึ่งนะคะ ทำทั้งหมดท่าละ สิบ ครั้งค่ะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ ใครเหนื่อยพักก่อนได้เลยค่ะ เมตตาต่อร่างกายตัวเองนะคะ เราจะเริ่มจากการนอนหงายเลยค่ะ งอเข่าสองข้างขึ้นมาค่ะ เก้าสิบ องศาเนาะ มือกดพื้นข้างลำตัว ลดเท้าขวาลงไปแตะที่พื้นค่ะสลับข้าง เท้าซ้ายแตะ ขยับตรงข้อต่อสะโพกนะคะ สองข้างแตะค่ะ หนึ่ง ขวา ซ้าย ตรงกลาง สอง ขวา ซ้าย ตรงกลาง สาม ขวา ซ้าย ตรงกลาง สี่ เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ ขวา ซ้ายแตะ ตรงกลางลง ห้า ขวา ซ้าย ตรงกลาง หก ขวา ซ้าย ตรงกลาง เจ็ด ขวา ซ้าย ตรงกลาง แปด ขวา ซ้าย ตรงกลาง เก้า ขวาค่ะ ซ้ายแตะ ตรงกลาง สิบ ต่อไปค่ะ เอามือสานกันไว้ท้ายทอยนะคะ เกร็งท้องยกคอขึ้นค่ะ มือประคองศีรษะไว้เนาะ ลดเท้าขวาแตะค่ะ ลดเท้าซ้ายแตะ สองข้างลง หนึ่ง ขยับแต่ข้อต่อสะโพกนะคะ ขวา ซ้าย สองข้าง สอง ขวา ซ้าย ตรงกลาง สาม ขวา ซ้าย ตรงกลางค่ะ สี่ เกร็งท้องไว้ ขวา ซ้าย ตรงกลาง ห้า ขวา ซ้าย ตรงกลาง หก ขวา ซ้าย ตรงกลาง เจ็ด ขวา ซ้าย ตรงกลาง แปด ขวา ซ้าย ตรงกลาง เก้า อีกครั้งค่ะ ขวา ซ้าย ตรงกลาง สิบ ลดเท้าลงมาค่ะ วางหลังลง มือกดพื้นดันตัวขึ้นมานะคะ คราวนี้เราใช้ข้อศอกค่ะ กดที่พื้นไว้ งอเข่าสองข้างขึ้นมา เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ เท้าขวาแตะ ซ้ายแตะ สองข้าง หนึ่ง ขยับแต่ข้อต่อนะคะ ขวา ซ้าย ตรงกลาง สอง ขวา ซ้าย ตรงกลาง สาม ขวา ซ้าย สองข้าง สี่ ขวา ซ้าย สองข้าง ห้า ขวา ซ้าย สองข้าง หก ขวา ซ้าย สองข้าง เจ็ด ขวา ซ้าย สองข้าง แปด อีกสองค่ะ ขวา ซ้าย สองข้าง เก้า ขวา ซ้าย สองข้าง สิบ ลดขาลงมาวางที่พื้นค่ะ ท่าต่อไปค่ะ เอามือกดที่พื้นนะคะ ยกตัวขึ้นมาค่ะ เราจะหันปลายนิ้วมือออก หรือหันปลายนิ้วมือเข้าหาตัวก็ได้ค่ะ งอเข่าสองข้างขึ้นมานะคะ นานะหันปลายนิ้วมือเข้าหาตัวค่ะ เอาที่เราถนัด เกร็งท้องไว้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกลดเท้าขวาแตะ ซ้ายแตะ ตรงกลาง หนึ่ง ขวา ซ้าย ตรงกลาง สอง ขวา ซ้าย ตรงกลาง สาม ขวา ซ้าย สองข้าง สี่ ขวา ซ้าย ตรงกลาง ห้า ขวา ซ้าย ตรงกลาง หก ขวา ซ้าย ตรงกลาง เจ็ด ขวา ซ้าย ตรงกลาง แปด ขวา ซ้ายแตะ ลงตรงกลาง เก้า รอบสุดท้ายค่ะ ขวา ซ้าย และตรงกลาง สิบ ลดเท้าลง ดันตัวขึ้นมานั่งนะคะ ชันเข่าสองข้างเอาไว้ค่ะ ในท่าเรือเนาะ เกร็งหน้าท้องเอนตัวไปด้านหลังค่ะ ยืดแขนสองข้างไปด้านหน้า ใครทรงตัวไม่ได้มือแตะที่พื้นนะคะ ยกขาสองข้างขึ้นมาค่ะ ขวาแตะ ซ้ายแตะ ตรงกลาง หนึ่ง ขวาลง ซ้ายลง ตรงกลาง สอง ขวา ซ้าย ตรงกลาง สาม ขวา ซ้าย สองข้าง สี่ ขวา ซ้าย ลง ห้า ขวา ซ้าย ลง หก ขวา ซ้าย ลง เจ็ด ขวา ซ้าย ลง แปด ขวา ซ้าย ตรงกลาง เก้า ขวาค่ะ ซ้ายแตะ สองข้าง สิบค่ะ วางขาสองข้างลงค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราหมุนตัวค่ะ ในท่า elbow plank นะคะ วางข้อศอกลงไปที่พื้นค่ะ เราจะล็อกนิ้วมือหรือแบมือแบบนานาก็ได้นะคะ เหยียดขาสองข้างออกไปค่ะ เกร็งหน้าท้อง ไม่แอนหลังนะคะ ยืดตัวไว้ค่ะ เราจะงอเข่าแตะที่พื้นนะคะ ซ้าย ขวา สองข้างค่ะ หนึ่ง ซ้าย ขวา สองข้าง สอง ซ้าย ขวา ลง สาม ซ้าย ขวา ตรงกลาง สี่ ซ้าย ขวา สองข้าง ห้า ซ้าย ขวา ตรงกลาง หก ซ้าย ขวา ตรงกลาง เจ็ด ซ้าย ขวา ตรงกลาง แปด ซ้ายค่ะ ขวา สองข้าง เก้า ซ้าย ขวา สองข้าง สิบค่ะ วางตัวราบลงไปที่พื้นเลยนะคะ วางหลังเท้าค่ะ มือกดพื้นใต้หัวไหล่เท้ากว้างประมาณสะโพก หายใจเข้ามือผลักยืดอกเงยหน้า งอข้อศอกหนีบลำตัวไว้ค่ะ วางหน้าผากลงค่ะ หายใจเข้ามือผลักพื้นยืดอกเงยหน้าขึ้น กดไหล่ห่างจากหูนะคะ วางตัวลงเบาๆ อีกหนึ่งครั้งค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น งอข้อศอกหนีบลำตัวไว้ วางหน้าผากลง เหยียดแขนสองข้างขึ้นด้านบนเลยค่ะ หันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ หลับตาเบาๆ หายใจเข้าออกลึก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ
จบแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำกันได้หรือเปล่า ชอบท่าไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกนานะหน่อยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะส่งการบ้าน ว่าจะเป็นผลของการฝึก หรืออยากให้นานะช่วยจัดระเบียบร่างกายให้ ก็สามารถส่งมาให้นานะช่วยดูได้ที่เพจโยคะแฮปปี้หรือถ่ายลงหน้าเฟซตัวเองแล้วติดแฮชแท็กโยคะกับนานะหรือ Healthy Fit by nana ก็ได้ค่ะ นานะจะเข้าไปช่วยตรวจดูแล้วก็ช่วยคอมเมนต์ให้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ